รถปี 2016 นะครับคันนี้ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ ใครออกรถกับเซลอาร์ตไม่ผิดหวังนะครับ จะเป็น 150 แรงม้านะครับ 2.4 ลิตรนะครับคันนี้หรือว่า 2004 นะครับตัวนี้ ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยเซลอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 E PRERUNNER นะครับ สีขาวคันนี้ครับ ปี 2016 นะครับ ในโฉมของ Toyota Revo เนี่ยครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกรถคันนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปมั่วซั่วกับรถหลาย ๆ รุ่น เราเจาะจงรุ่นเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กันเลยนะครับว่า โฉมของเขา สวยแค่ไหนนะตัวนี้นะครับจะเป็นน้อง Toyota Champ นะครับ คือ Toyota Champ นะครับ เขากันชนเนี่ยเขาจะเป็นมนมนหมดนะครับ แต่เปลี่ยนมาเป็น Revo เนี่ยนะครับ กันชนเขาจะออกแบบมาเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมทรงเหลี่ยมด้วยนะครับ ตัวนี้ ไฟหน้านะครับก็จะออกแบบมาแบบว่าให้โฉบเฉี่ยวนะครับโฉบเฉี่ยวเลยไม่ซ้ำกับ วีโก้แชมป์นะครับตัวนี้เพราะมันเปลี่ยนโฉมมาเป็น Revo แล้ว ไฟหน้านะครับจะเป็น LED projector นะครับ Daytime Running นะครับตัวนี้โอ้โห สวยๆเลย แล้วก็มาพร้อมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกแท้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเลยนะครับ โครเมียมเลย ตรงนี้ ดูแล้วครับ สวยครับ สวยกว่า วีโก้แชมป์ง่ายๆ เพราะว่าเขา ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนมาจากวีโก้แชมป์เป็น รีโวเลยรีโวนี่คือว่า ในโฉมปัจจุบันหรือว่า จนโฉมปี 16 นะครับปี 16 ถึงโฉมปัจจุบันนะครับ เขาก็จะค่อยๆพัฒนาเปลี่ยนรูปแบบทรงให้มัน ไม่ซ้ำแต่ ปี 16 ที่ผมมานำเสนอวันนี้มันก็ดูเฟี้ยวโฉบเฉี่ยวมากเลยครับ ดูสปอร์ตดีดูแค่ช่วงหน้านี้ก็รู้แล้วนะครับ ช่วงหน้านี้ก็รู้แล้วนะครับฮะ เป็นไงครับ ดูด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเนี่ยครับพี่จุเขาแบบว่า ไฟส่องสว่างนะครับ เขาพัฒนามา จาก ไฟไฮโดรเจนธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์ LED เลยนะครับแบบ ขับกลางคืนเนี่ยสว่างมากเลยนะครับ เอาง่ายว่าคนที่ ไม่ถนัดการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ พอได้แสงไฟหรือว่าระบบการส่องสว่างของเจ้ารีโวคันนี้ไปเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างของเขานะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากล้อก่อนแล้วกันล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลอยนะครับจาก โรงงานเลยครับ standard ติดรถมาเลยครับ จะเป็นยางนะครับ26565 R17 นะครับยางปี 2019 เลยนะครับนี่ ยางดอกเหลือๆเลยนะครับดอกเหลือๆเลยนะครับใช้ได้อีกยาวเลยนะครับผมบอกเลยแล้วอีกอย่างนะครับเป็นยางปี 2019 ด้วยโอ้โห รถปี 2016 ใส่ยาง 2019 สุดยอดนะครับ มาดูเลยครับด้านข้างนะครับกระจกนะครับกระจกก็จะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็นหลอด LED นะครับตรงนี้มาดูได้เลย สุดยอดเอาง่ายๆเพราะ รถคันนี้นะครับ ออกไปแบบพร้อมใช้เลยนะครับผมบอกว่าพร้อมใช้เลยนะครับ รถนะครับเป็น ถ้าเกิดเอาง่ายว่าเป็นรถที่เป็นรถตัวสูงๆนะครับหรือว่า รถเป็น Prerunner Highlander นะครับเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้ทุกคันนะครับตรงนี้ บันไดข้างนะดูนะครับ บันไดข้างนะครับเอาไว้ขึ้นลงขึ้นลงรถเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลย รถคันนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับจุดเด่นของเขาเลยคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับผมบอกเลยนะครับไม่เคยทำสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถทำสีหรือรถไม่เคยทำสี รถโดนมารถไม่โดนมาดูกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเลยครับประตูหน้าเลยนะครับประตูหน้านะครับ นี่ครับดูง่ายๆครับ ดูยางครับยางจะมียางตรงประตูหรือว่าตรงฝาโปรงจะมียางขอบตลอดเลยนะครับตรงนี้นี่คือว่ารถเดิมๆประตูเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยทำสีนะครับแล้วก็มาดูนี่ครับจุด เม็ดอาร์คนะครับเป็นไงครับ นี่เป็นไงครับ รถไม่เคยทำสีเลยนะครับผมบอกเลย นี่สวยงามตลอดเลยนะครับ ดูแล้วประตูแล้วดินี่ดูดิดูบานพับดูบานพับอย่าลืมดูบานพับนี่ครับบานพับนี่ครับ นี่โห สวยเลยครับผมบอกเลยว่า ทุกจุดครับทุกจุดรถไม่เคยทำสีจริงๆ มาดูนี่มาดูนี่ ผมให้วันนี้เอาง่ายว่าผม ดึงกระดูกงูให้ดู4 บานเลย นี่เพื่อความ สบายใจของลูกค้าที่ไม่สะดวกรถไม่สะดวกขึ้นมาดูรถเอง นี่ฮะ โอเค นี่นะครับรถคันนี้นะครับเขาก็จะเสริมมาด้วยแคลิบอยนะครับแคลิบอยนี่แคลิบอยสวยๆเลยนะครับสำหรับ คนที่มีครอบครัวเยอะหายังไม่มีงบที่จะซื้อพวกรถ SUV PPV นะครับก็โอเคมีแคลิบอยมาเนี่ยก็สามารถนั่งด้านหลังได้ด้วยบรรทุกของเก็บของได้สัมภาระได้นะครับเพื่อไม่ให้เปียกฝนไม่ให้ โดนแดดอ่ะอันนี้ครับผมนี่ ด้านข้างนะครับก็จะมีนะครับสติกเกอร์ Prerunner บอกเลยนะครับว่า เป็นรุ่น Prerunner นะครับตัวนี้บอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นสติกเกอร์เดิมๆจาก ศูนย์ toyota มาเลยนะครับนี่ดูเลย เรามาดูด้านท้ายกันเลยนะครับ <coughs> ผมบอกเลยครับว่าการรีวิวการทำคลิปของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะแต่ผมว่าผมก็จะเอาจุดเด่นๆจุดสำคัญของรถให้ดูนะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมาด้วยตรงนี้ครับมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็มีพวกโลโก้ต่างๆบอกว่ารถรุ่นนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรประมาณนี้ยี่ห้อ Toyota Hilux Revo ตัว E อะไรประมาณนี้เขาจะบอกมาแล้วก็เสริมมาด้วยครับบันไดครับเอ้ยกันชนท้าย กันชนท้ายโครเมียมนะครับตรงนี้ ขึ้นลงได้สะดวกนะครับ อันนี้ครับ ทุกอย่างนะครับใช้ได้ปกติหมดแล้วครับตรงนี้ ด้านข้างแล้วนะครับมาดู แพนดูด้านข้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอีก2ประตูนะครับ2ประตูด้านซ้าย นี่ครับผม บอกเลยว่า ไม่มีโดนแน่นอน รถปี 2016 นะครับคันนี้ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ บอกเลย วันนี้นะครับโอ้โหเอาใจสาย4ประตูเลยนะครับตรงนี้ ลืมบอกไปเดี๋ยวผมพาดูรถก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าอาชีพไหนที่เหมาะสมกับรถรุ่นนี้นะครับนี่ โอ้โหแน่นมากครับเป็นไงอะครับดู กิ๊บกับเลยครับรถไม่เคยทำสีจริง ดูหัวน็อตด้วยดูหัวน็อตด้วยอย่าลืม ให้ลูกค้าดูหัวน็อตด้วยเดี๋ยวหาว่าเราโกหกนี่ดูก่อน เดี๋ยวพี่ไปปิดนู่นก่อนตรงนู้น เป็นไงล่ะหัวนงหัวน็อต ใครออกรถกับเซลอาร์ตไม่ผิดหวังนะครับเซลอาร์ตบริการถึงที่เลยนี่ครับเรา เดี๋ยวสักครู่นะครับเราพาดูรอบคันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ดู ประตูขอบประตูต่างๆนะครับว่าโอเครถคันนี้เป็นรถเดิมแล้วไม่เคยโดนมานะครับเดี๋ยวเรามาแพนดูช่วงล่างกันดูดีกว่า สักหน่อยนึงว่าช่วงล่างคันนี้เขาจะสวยขนาดไหน มาดูเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับช่วงล่าง ของ Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER คันนี้เป็นไงอะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างโคตรดีเลยครับดีโคตรๆเลย เอาง่ายบางคนว่าออกรถไปแล้วเฮ้ย ขับไปแล้วมันจะเลี้ยวแล้วมีเสียงดังไหมอะไรไหมอะไรประมาณนี้แต่ออกรถกับผมอะผมเช็ครถทุกคันครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับเป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นเลยไหมครับช่วงล่างเป็นไงเจ๋งไหมครับ เดี๋ยวเราดูนี่ครับดูช่วงล่างเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมพาดูในห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่เป็นไงล่ะครับ นี่นะครับห้องเครื่องของ Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER นะครับตัวนี้จะเป็น150แรงม้านะครับ 2.4 ลิตรนะครับคันนี้หรือว่า 2,400 นะครับตัวนี้ ดูได้เลยนะครับน็อตทุกจุดนะครับน็อตทุกจุดไม่มีขยับเลยนะครับเริ่มจากนี้เลยครับน็อตฝากระโปรงหน้าเลยครับเป็นไงครับ ดูได้เลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยกล้าการันตีรถไม่เคยโดน หัวน็อตนะครับ เนี่ย สังเกตได้เลยครับดูทุกหัวเลยครับวันนี้ รถนะถ้าเกิดมีการทำสีนะครับเขาก็ต้องทางอู่สีนะเขาก็ต้องถอด ชิ้นส่วนนะครับ ออกมาเพื่อจะทำสีนะครับตรงนี้ แต่ให้ดูเลยว่า คันนี้ไม่เคยทำสี mark นะครับ mark ก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับนี่ ดูบัญชี mark เลยครับท่อยางท่อยางนะครับท่อหม้อน้ำก็เป็นท่อหม้อน้ำเดิมเลยนะครับตรงนี้ รถคันนี้ไม่มีการดัดแปลงนะครับไม่มีการอุด EGR ไม่มีการดันรางนะครับคันนี้รถเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เป็นไงครับเดี๋ยวเราดูนี่แผ่นเพจนี่แผ่นเพจดูแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจนะครับเราสังเกตง่ายๆนะครับ รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมานะครับแผ่นเพจจะยับนะครับหรือว่าต้องต่อแผ่นเพจใหม่นะครับตรงนี้ นี่ เนี่ยเป็นแผ่นเพจของ ติดรถมันมาเลยนี่ครับมาอันนี้ครับเขาเรียก rivet นะครับ rivet มันก็ยังไม่มีการเจาะไม่มีการขยับไปไหนนะครับรถเดิมๆเลยครับ นี่นะครับการดูรถนะครับก็จะดูตรงนี้ครับ เลขตัวถังมั่งเลขเครื่องนะครับ MR0J นะครับ33 3SDD 20 3120 33นะครับตรงนี้ครับดูง่ายๆครับดูตรงนี้ครับว่ามันตรงกับเลขคัสซีของเราหรือเปล่านะครับตรงนี้เพราะว่าอ้างอิงนะครับแผ่นเพจเนี่ยคือ จุดที่สังเกตง่ายๆสุดเลยว่ารถคันนี้ ตัวเลขตัวถังตรงไหมเลขเครื่องตรงไหมดูจากตรงนี้เลยครับเพราะว่าบางคนนะครับ ดู เลขเครื่องมันจะดูยากนะครับขอก็มาดูกันที่แผ่นเพจตรงนี้ ตรงนี้ครับผมเป็นทริคง่ายๆในการดูรถนะครับตรงนี้ เราบอกแล้วนะเรามาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องของเจ้า Toyota Revo 2.4 E คันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเช็ค เช็คนะครับเช็คเบื้องน้ำมันเครื่องนะครับแล้วกรองอากาศให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ารถมันใหม่แล้วก็รถน้ำมันเครื่องมันก็ใหม่ออกไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมชักให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงล่ะครับ น้ำมันเครื่องใสๆนะครับสังเคราะห์นะครับตรงนี้สังเคราะห์เลยนะครับ ใช้ได้อีกประมาณ10,000 20,000 โลเลยนะครับคันนี้ดูได้เลย เป็นไงอะโหแบบว่า เอาง่ายว่าออกรถกับผมไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าเติมน้ำมันอ่ะใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาดูนะครับ รถคันนี้ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาแล้วกรองเครื่องต้องเปลี่ยนมาแล้วนี่ครับมาดูนี่ครับกรองอากาศก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับกรองอากาศ อย่างกิฟเลยเป็นไงครับ กิฟเลยนะครับกรองอากาศเป็นไง ออกรถกับผมไปนี่พร้อมเลยครับใช้งานได้เลยเพียงแต่ว่าวันที่ออกรถผมก็ต้องเช็ครถให้ลูกค้านะครับเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยอยู่ในความพร้อมสมบูรณ์ที่จะใช้งานนะครับรถคันนี้นะครับระบบ เบรกและระบบ safety ต่างๆมีครบนะครับด้านหน้าของเราก็จะมีนะครับ ABS นะครับระบบเบรกนะครับระบบเบรก ABS นี่ตรงนี้ ฮะ เป็นไงครับท่านผู้ชมเราพาดูนั้นรอบคันเรียบร้อยแล้วภายในห้องเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดนะครับในห้องโดยสารนะครับในห้องโดยสารปึ๊บ ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันนะครับครับผม เราเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าว่า รถ Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER คันนี้จะสวยขนาดไหนครับนี่มาดูนะครับเริ่มจากพวงมาลัยเลยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ3ก้านแบบทรงสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยนะครับจะควบคุม multifunction ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ multifunction เลยนะครับตรงนี้เป็นไงล่ะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ หน้าจอนะครับ หรือว่าวิทยุนะครับตัวนี้จะเป็น DVD นะครับ DVD นะครับ touch screen นะครับ พร้อม กล้อง มองหลังนะครับตัวนี้นี่ นะครับ นี่ครับจอนะครับจอตัวนี้จะมีในรุ่น E เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นไม่มีนะครับตรงนี้ แผงประตูนะครับเป็นแผงประตูหนังนะครับสีดำตัดด้วยสีเงินนะครับตรงนี้ สีเงินเลยมือเปิดตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับทั้งนอกทั้งในเลย ตรงพวงมาลัยนี้ครับก็จะมีสีเงินนะครับ สวยๆแบบให้ตัดกับพวงมาลัยหัวเกียร์ก็จะมีโครเมียมด้วยตรงนี้ ครับเบรกมือแล้วก็จะหัวเกียร์ก็จะมีโครเมียมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับมันก็จะมีโหมดนะครับเป็น Eco Mode นะครับตรงนี้ แล้วก็ PWR Mode นะครับตัวนี้ใช้ได้2ระบบคือว่าใครอยากจะ safety ฮะเรื่องน้ำมันก็ เป็น Eco Mode ไปตรงนี้ใครอยากขับสนุกก็เป็น PWR Mode ไปตรงนี้ครับผม เราก็มาเล่นนะครับนี่ครับคอนโซลของเขานะครับเป็นคอนโซลหนังนะครับตัดด้วย คิ้วสีเงินนะครับตรงนี้ สีเงินนะครับ ช่องแอร์โห ปรับได้เลยตรงนี้ครับผม สวยๆรถคันนี้ครับเป็นรถเกียร์ manual นะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดาครับคันนี้จะเป็น6 speed นะครับ6 speed เลยตรงนี้ รถคันนี้นะครับการใช้งานของรถคันนี้มานะครับตรงนี้แป๊บนึงนะครับผมมาดูให้ รถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับบอกเลยเป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวนะครับ รถลำดับที่1เลยนะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับถึงจะเป็นรถปี16นะครับใช้งานมาแล้วนะครับ 187,968 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวจริงๆเลยนะครับคันนี้ ผมบอกเลย นี่ครับการออกรถกับผมไปนะครับผมก็จะแถมนี่ครับการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าอีก1ปี 10,000 โลนะครับตามนี้นะครับชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญนะครับ179 รายการเลยนะครับตรงนี้เครื่องเกียร์ นะครับ มีปัญหาอะไรทางเราเปลี่ยนให้ทันทีนะครับตรงนี้ เรามาดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูเอกสารของลูกค้ากันดีกว่าโอ้ กับเนารถนี่ครับผม สำเนารถให้ดูแล้วอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของเจ้า Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER คันนี้นะครับนี่ดูง่ายๆนะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรครับเปิดตรงนี้ ศึกษาดูได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครซื้อสดกับผมไปนะครับ ซื้อสดกับผมไปนะครับไม่ต้องทำประกันนะครับอันเนี้ยมีประกันชั้นหนึ่งให้ลูกค้าอีกนะครับถึงปี65เลยนะครับเอ้ย2022เลยนะครับเท่ากับปีหน้าเนาะ เนี่ยเห็นไหมดูนี่ครับประกันนะครับยังอยู่ได้ยาวเลยครับซื้อสดไปใช้ประกันได้เลย ไม่ต้องซื้อประกันเองเลยครับตรงนี้ ผมมองแล้วนะครับโดยรวมๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับ ผมให้เต็มร้อยเลยดีกว่า วันนั้นผมให้95เพราะอีก5%เติมน้ำมัน
แล้วคันนี้มีน้ำมันแล้วเหรอพี่
คันนี้โอ้ยโอ้
น้ำมันไม่มี
โทษทีครับ อีก 5% มาเติมน้ำมันแล้วกันนะ ไงอ่ะผมบอกเลยนะครับรถ Prerunner นะครับเป็นรถที่ เป็นรถแบบออกจากแบบแนวออฟโรดหน่อยมันสูงมันจะสูงมันก็จะ ดีกว่ารถเตี้ยวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะมันจะมองกว้างนะครับมันจะเห็น ด้านหน้าเนี่ยคือว่า หัวเราเนี่ยถ้าเกิดรถเก๋งเราจะนั่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดรถกระบะเนี่ยรถสูงเนี่ยเราจะเห็นวิสัยทัศน์เนี่ยกว้างสบายหูสบายตาแล้วก็การขับขี่มันก็จะดูปลอดภัยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกว่าคันนี้ผมให้เต็มร้อยเลย ให้เต็มร้อยเลยอีก 5% เดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ดีกว่านะครับดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวดูด้านท้ายกันดู ห้องโดยสารแถวที่2กันไป อ่ะ ลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับภายในเป็นสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลอ่อนซึ่งค่ายอื่นนะเขาไม่เคยทำเลยสีนี้บอกเลยมีค่ายtoyotaนี่แหละ เอามาทำเป็นรุ่นแรกเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยนี่ ผมบอกเลยว่า แถวหน้า ก็นั่งสะดวกสบายแล้วมานั่งแถวหลังนี่โอ้โห ยิ่งสบายไปใหญ่เลยครับเป็นไงอะโห รถ4ประตูมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ใช้งานได้ปกติบรรทุกของได้ ไปเป็นครอบครัวได้ โอ้โห คุ้มครับผมบอกเลยว่าคุ้ม ได้ Toyota Revo คันนี้ไปคุ้ม เราไม่ต้องเราออกรถตามงบเราดีกว่า เราดูว่าครอบครัวเราใหญ่แค่ไหน เราจะเอารถไปใช้อะไรบ้างนะครับ แนะนำคันนี้เลย แต่ที่ผมเกริ่นไปว่า อาชีพอะไรที่เหมาะสมกับรถคันนี้นะครับ อาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับก็เหมาะสมนะครับ อาชีพผู้รับเหมาก็เหมาะสมนะครับกับรถ Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER คันนี้เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เอกสารของแม่ค้าพ่อค้านะครับทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับบิลซื้อของนะครับ statement นะครับและสัญญาเช่าที่หรือว่าสัญญาเช่าร้านเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบว่าร้านใหญ่ๆก็อาจจะมี การจดทะเบียนการค้านะครับแค่นี้สำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับมาซื้อรถคันนี้ได้เลย แล้วอาชีพที่2ผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาก็ใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับสัญญาจ้างนะครับหรือว่าสัญญา รับช่วงต่อก็ได้ หรือทวี50ก็ได้ตรงนี้แล้วก็ statement นะครับถ้าเกิดโอเคเป็นผู้รับเหมาแบบขนาดใหญ่เลยก็ต้องจดทะเบียนเป็นภงดหรือว่าภาษีเงินได้อะไรต้องมีตรงนี้มายืนยันว่าเราทำเป็นธุรกิจผู้รับเหมา จริงเอาเอกสารเหล่านี้มาทำการจัดไฟแนนซ์แค่นี้ครับรับรถได้เลยครับ ใครอยากจะออกรถดีๆนะครับติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยเดี๋ยวเราฟังตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราพาไปลองทดลองขับรถกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันไป เราดูรอบคันเสร็จดูภายในเสร็จในห้องเครื่องเสร็จ เรามาลองขับรถกันดีกว่าว่า feeling ในการขับรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเครื่อง 2.4 นะครับ อัตราเร่งดีมากเลยครับ และเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ บอกเลย นี่ฮะ ช่วงล่างนี่ผมให้ 100% เลยครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างให้ 100% เลย เนี่ยครับ ปล่อยมือได้สบายเลยครับรถ ศูนย์ดีมากเลยครับลูกค้านะครับ ดูคลิปแล้วอ่ะ ผมอยากจะให้ลูกค้ามาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า เดี๋ยวหาว่าผมโม้ด้วย นะครับว่ารถมันดีขนาดไหน เข้ามานะครับทำเรื่องนะครับจองมาทดลองขับได้เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวนี้นะครับทางเรานะครับก็มีบริการนะครับออกรถออนไลน์นะครับสมมติว่าลูกค้าอยากดูรถคันไหน ก็ให้เซลล์ทำคลิป อัดเป็นคลิปครับส่งให้ลูกค้าดูได้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมก็ทำคลิปให้ลูกค้าดูลูกค้าผมอยู่หาดใหญ่ลูกค้าอยู่สุรินทร์นะครับผมก็ทำคลิปแบบนี้ส่งให้ลูกค้าดูเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับแล้วเราก็ออกรถทำเรื่องการออกรถออนไลน์นะครับ5ขั้นตอนการออกรถออนไลน์นะครับ1นะครับ ลูกค้าเลือกรถนะครับ2ครับเซลล์ทำคลิปให้ลูกค้าดู3นะครับลูกค้าเตรียมเอกสาร4นะครับ นัดไฟแนนซ์เซ็นเอกสารกันที่บ้านที่ทำงาน ที่ลูกค้าอยู่ตามจังหวัดนั้นเพราะว่าเรามีไฟแนนซ์สาขา ตามต่างจังหวัดที่เราดิวอยู่จะนัดแล้วเข้าไปเซ็นกันนะครับตรงนี้ ขั้นตอนที่5คือว่าการส่งมอบรถนะครับการส่งมอบรถก็จะมี2ขั้นตอนนะครับขึ้นรถสไลด์กับตัวเซลล์ขับรถไปส่งเองแต่อย่างที่ผมเคย พูดไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วคือว่าจัดผ่านแล้วผมอยากไปขับรถไปส่งลูกค้าเอง เพราะว่าเราจะได้เข้าไปคุยกับลูกค้าด้วย เพราะว่าเราเป็นคนขาย นะครับไม่ใช่ว่าเราขายแล้วขายทางออนไลน์แล้วแล้วลูกค้ายังไม่เคยเจอหน้าเราเลย เราก็ยังไม่เคยเจอหน้าลูกค้า คือว่าทั้งสองฝ่ายอยากเจอหน้ากันอยากคุยกันประมาณนี้ เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่า feel มันสุดๆนะครับ feel เป็นไงครับท่านผู้โดยสารรถเป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับ
มากเลยค่ะ
ฮะ
นั่งสบายมากเลย
ผมบอกแล้วว่า เราขับเองอ่ะ เราก็รู้สึกว่า feel มันลิ่งอ่ะ feel มัน ดูแล้วนั่งสบาย ดูแบบว่าไม่อึดอัด ก็ พูดไปอาจจะไม่มีใครเชื่อก็เลยให้ผู้โดยสารมานั่งด้วยคนหนึ่ง
กว้างค่ะขับสบายนั่งสบายไม่ให้ขับสบาย
นั่งสบายด้วยเป็นไงล่ะ
ข้างหลังกว้างมากๆเลย
เป็นไง
ใช่
กว้างสุดๆบอกแล้วใครออกรถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสับเกียร์ครับเดี๋ยวเราชิงไฟกันดีกว่า ชิงไฟครับชิงไฟ
นี่เราไม่ได้อยู่เทพนครนะพี่
ให้ลูกค้าดูครับว่าการ ขับขี่รถคันนี้แบบ อัตราแต่ละอัตราจะขับแบบ ในความเร็วที่ปกติหรือว่าความเร็วไม่ปกติก็ได้นะครับความเร็วไม่ปกตินี่คือว่าเร่งแบบว่า รอบเครื่อง 3,000 รอบ 3,000 4,000 รอบอย่างเงี้ย ให้ลูกค้าดู ว่ามันจะขึ้นเร็วขนาดไหน นี่ครับชิงไฟเลยครับ
โอ้ยชิงไฟข้างหน้าโอ้ยบิดหนี
<laughs>
เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์
นี่ครับผมก็คือว่าเอาง่ายว่ามันเป็น6 สปีด
มันมากอ่ะ
ดูครับขึ้นสะพานไม่มีโยนครับ ช่วงล่างนี่ผมบอกไปว่าดีมากเอาง่ายโอเค นะครับเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4 E PRERUNNER นะครับป้ายแดงนะครับออกมาแค่เปิดตัวนะครับ 919,000 บาทนะครับแต่วันนี้เซลอาร์ตเอามาขายนะครับในราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ครับ เรามีมากมายลูกค้าเลือกเลยว่าลูกค้าจะเลือกอะไร1นะครับ 2.79 4 ปี 2.99 5 ปี 3.89 6 ปีนะครับแล้วลูกค้าจะเอา ขับรถฟรี 3 เดือนเราก็มีให้นะครับสนใจนะครับติดต่อเซลล์อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับผม